นี่นะซุปนี่เติมประมาณสักสองช้อนพอนะ นิดเดียว ที่มัดไว้อะ ไว้นี่ไม่ได้เหรอ ฮะ
เหยือกหน้ามันจะโอ๊ก
เนาะ
เหยือกหน้า
น้ำแสงน้ำแสง
อยู่ห้องอันนี้อยู่ห้องตัวเจ้าไง
ติดห้องนอนเลย
ฮะ
ติดห้องนอนแล้วนี่ประตูไม่ติดอ่ะ
อ๋อนี่อยู่ห้องตัวเจ้ามานี่เนาะ
เออ เรียกปัน
เปิดตลอดอะวันค่ำอะ
เอ่อส่งห้อง ส่งบายอ่ะเปิดส่งบายแต่ส่งเย็นๆเขาก็ปิดนะ ครับ
นี่นะครับนี่นี่อันนี้ซุ่มกวาง
ผม เออเป็นด้วงกวางเวียงเชียงรุ้ง
ด้วงกวางเวียงเชียงรุ้งนะครับนี่
ฟาร์มด้วงกวางเวียงเชียงรุ้ง
วันนี้เรามีเอาฟาร์มด้วงกวางของอาชีพ อยู่ในวงการยังครับ
อาร์มครับผม
อาร์ม
ครับ
หอยอาร์มครับผมในวงการกวางครับเนาะ นี่วันนี้ผมได้มาโอ้โคตรดีใจมากมาหันกวางเยอะแยะแล้วครับผู้ค้างแสงนี่ น่าแสนขึ้นนะไง
ชุดพิเศษ
<laughs> ชุดพิเศษอยู่ในห้องแอร์ครับนี่ห้องแอร์
ติดห้องเลย
ยี่สิบห้าองศาตลอดเวลานะครับนี่
เนี่ยตัวนี้ตัวนี้เข้าได้
ดึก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 มาปิดก่อนอะไรนี่
ดึงมาปิดอยู่
ดึกดึกมาปิดเนาะหน้าหนาวนี่มันเปิดเนาะ
ครับ นี่กำลังหลอกขาบน่าจะประมาณตอนเจ้านี่เอง้
โอ โคตรใจเลยครับ
ตัวนี้ยังจับมันได้แต่มันมันนิ่มอยู่ตัวเนี้ย
อันตรายเนาะ
ใช่มันแตะมาได้มันนิ่ม อันนี้อันนี้กลุ่มอันนี้อันนี้ขาตาย
กำลังปั่นปั่นโค้ง
นี่ขาตาย
หูจะได้ขาตายผมยังพูดเลยเนี่ย
ฮะขาตายคือมันขามันบะบะเดินแล้วไงครับเนี่ยมันบะเดินไปไหนละ เนี่ยของขาตายมันทำโพรงเซตมันจะเนี่ยมันใกล้แถมประมาณน่าจะบ่เกินสามวันนี่ก็จะอันนี้ละ จะเป็นได้ละเนี่ย
โอ้ตัวนี้ก็ติดไทยหลุบลงเฟซนั่น
<laughs> นี่ตัวน้อยไอ้ตัวงุ่มใหญ่เลยดิ <laughs> จนโค้ง
เยอะมากครั้งแสงครับมีระบุระระบุรายชื่อเรียบร้อยครับนี่
รายจืดเรียบร้อย
ครั้งแสงครับ
อันนี้กับกลุ่มขาตายเปิดโพงป้าขาตายไปเนี่ย
เยอะมากครับ
อันนี้เห็นประมาณสักขาวๆนี่นะ
วันนั้นผมเปิดโพงแล้วปะมันนิ่มๆทำโพงแล้วตัวนิ่มๆแล้วผมทำโพงเทียมแล้ว
อาทิตย์ อ๋อ ครับ
มันรอขาบเลยแหมวันมาเนาะ
ครับ
เยอะมากครับนี่คลังแสง
นี่ชุดที่เข้าแดงเนี่ย แต่วันนี้ติดจองแล้วชุดชุดพิเศษนะ
แอร์ แอร์ตลอด ชุดพิเศษนะครับโอ้นอนนอนโคตรตัวใหญ่เลย
อ่านอน นอนเสาแปดกรัม เสาแปดเสาเก้ากรัมหมดเนี่ย ตัวนี้มูนี่จับอะ
กี่กรัมคัดขวางครับ ชีพ
ของผม ต่ำกว่าเสาสี่อ่ะแต่เสาสี่ผมยังเอาไว้นะมันยังเป็นโซกน้อยอยู่ผมผมรับสายมันนิ่ง เข้าไปนี่
โอ้โห อันนี้ส่งเลยเนี่ย
ส่ง น้อยส่งอ่ะ
เล็กทรง อันนี้เล็กส่งนะครับ
อันนี้มันเล็กนะ อันนี้เดี๋ยววัดเท่ากัน
บัลเล็กนะครับอันนี้บัลเล็กนะฮะ
เดี๋ยววัดเท่ากัน เดี๋ยววัดขนาดเท่ากัน เดี๋ยววางไว้นี่กันครับผม เดี๋ยววัดวัดให้ดูตัวนี้
กล่าวสวัสดีนะครับกล่าวสวัสดีผู้ชมที่อยู่ทางบ้านทุกท่านนะครับผ่านช่องทาง YouTube Channel ป้องพลหลังคันนะครับวันนี้ผมมีโอกาสได้มาออกคลังแสงของ อ่าอาชีพหรือว่าในนามของไอ้อาร์มนะครับที่อยู่เชียงรุ่งนะครับก็คลังแสงเป็นสุดยอดครับ เก็บอุณหภูมิมีองค์มีแอร์เรียบร้อยนะครับวันนี้ผมได้มีโอกาสมาแอลที่คลังแสงของเปิ้ล เดี๋ยวผมจะอ่ามาพบกับ อาชีพคนที่ทำคลังแสงแห่งนี้ ซึ่งส่งกวางออกทั่วภาคเหนือชนเงินหมื่นเงินแสนนะครับ
วัดปลายเขาถึงคอในสามจุดห้าสาม สามจุดห้าสามเนาะเขาจะดูว่ากวางจะออกมาเขาจะได้ไส้อย่างแล้วก็วัดวัดจาก หัวปีกตรงเนี้ยครับยาวมาถึงปลายปีกเนี่ยแล้วเรามาบวกกันมันจะเป็นความยาวของกวางที่หลอกขาบแล้ว
ถ้าหลอกขับแล้วมันก็จะเล็กกว่า
นี่เป๊ะเลย
ฮะเป๊ะเลยกะ
เป๊ะเป๊ะเลย ครับ
อ๋อนี่กวางเขาเขา
สองเก้ากับสามห้ายาวตัวไหน สองสองเก้า สองเก้าปลาย
นี่คือขนาดที่แท้จริงของวัดแด้แล้วก็
ขนาดแท้จริงความยาวกวางอ่าวัดได้ปลายเขา
ออกมาเป็น
วัดคอถึงปลายเขาเนี่ย สามสี่ห้าสามสิบห้าบวกสองเก้า สองเก้าห้า เป็นตัวได้นะ ห้า สามสี่ห้าสองเก้าเก้า ประมาณหกสามหกสี่
หกสามหกสี่องค์
อ่าประมาณหกสี่ขนาดลำตัวอยู่ที่ ขนาดลำตัวที่วัดวัดตรงหัวปีกนี่เลย ครับหัวปีกก็จะอยู่ ยาวอ่ะสองห้าหกสี่อ่ะตัวเนี้ย
ยาวยาวมากตัวนี้
<laughs> ตัวเนี้ยในขนาดลำตัวในสองห้าน่ะมันจะเป็นสองมันกว้างเขาออกมาสองห้าพอดี
ยาว
สองห้าหกสี่ตัวเนี้ย เนี่ยกว้างใบใหญ่นะแต่ยาวตัวเนี้ย
แต่ยิบออกมาอีอันตรายกว่าครับ
สองห้าหกสี่อ่าแต่เขาต้องยิบเป็นอย่างตัวเขาประคองให้มันตกต่ออันอ่ะ ครับ
ถ้าตกอันตรายครับเนาะ
สีเบาๆปกติอ่า กำ มานี่ยาวสองห้าหกสี่น่ะ
อ่า
น้อยส่ง
เล็กทรงเล็กทรง
เล็กส่งสองห้าหกสี่
เดี๋ยวนี้กวางเพาะมีเยอะครับ
มีเยอะ
กวางเพาะมีเยอะเลย
แต่มานี่ยาวแต่สองห้าหกสี่นี่ยาวขนาดนั้น
ต้องอาชีพมาเช็คกวางทุกวันกะ
อืมปกติก็ไม่ได้เช็คครับ
อ๋อวันนี้เช็ค
ปกติไอ้จะเข้านอนแต่ว่าวันนี้
อ๋อ วันนี้เช็คพิเศษเนาะ
วันนี้มาดูมันมันเนี่ยก็ขาตายหลายตัวก็เลย
<laughs> อ๋อ
ก็เลยเข้ามาดู วันนี้ลึกเหมือน
แมทตีมาทำโพงนี่เขาต้องเอาแมทแมทเก่าว่าแมทใหม่ครับ
อ่าปกติก็ใจแม่ที่ใจเลี้ยงหนอนนะครับ
อ๋อ
แม่ปกติเลย
แมทเก่าได้ก่อน
แม่เก่าถ้าช่วงแต่กลัวมันติดเชื้อครับ
สมมติ อ๋อเจื้อมันมีแมทเก่าอยู่เนาะ
แม่เก่านะ แม่นแม่นบางที
เพราะเพราะฉะนั้นแมทเลี้ยงหนอนแมทใหม่ครับ
มีเส้นเลือดนี่ ครับ
จะต้องมาทำโพงนะครับต้องเป็นแมทใหม่เท่านั้นครับ
อันนี้สไลด์มานี่งม
อ่านี่งมลำ
ชนโพงหน่อย ดอกทำชนโพงในส่งอ่ะเนี่ย รับมันได้ละแข็งละตัวนี้
อันนี้ถ้าถ้าเราจะแก้ไขแก้ไขได้หรอ
ตอนนี้มันได้แล้วแต่ถ้าแก้มันต้อง
เออก็แค่ต้องต้องเอาออกขึ้นออกออกโพงก่อน
ต้องตอนอ่าใช่ใช่ตอนที่มันเนี่ยก็ตอนที่มันนิ่มๆอยู่
ตอน ตอนนี้มันนิ่มๆ
ดัดได้กะ แต่ตอนนี้มันอันนี้มันได้โอ้บานนี้ใหญ่แต่ใบกี้บากี้สองหกเจ็ด
ใหญ่ใหญ่บ้านนี้ใหญ่ครับใหญ่แต่สั้นครับ
สองหกเจ็ด แต่ไปเขานี่ สามสองสั้นกว่าไปกี้ อันนี้สองหกเจ็ดนะ กว้างสองเก้า เก้ามานี่อยู่หก มานี่อยู่หกสอง
นี่ครับ
สองหกหกสอง
นั่นวันนี้มาแอลดูค้างแสง อ่าตังเชียงรุ่งของครับจังหวัดเชียงรายเด้อครับเด้อ
ชุดแรกจนได้ถ้วยไปแล้วเนอะ
อ่าฮะชุดแรกจนได้ถ้วยครับเดี๋ยววันหลังวันอาทิตย์จะถึงนี่เดี๋ยวผมปาไปดูครับ
จะมี ในชุดนี้แต่ชุดนี้เป็นชุดไทยได้ดูครับ
ท้ายฤดู
มันยังกำลังปั่นโค้งอยู่เป็นนอนด้วย
ท้ายฤดูนี่พิเศษครับ <laughs> มีพิเศษเหรอ
ไทยรู้ แม่ไทยรู้นี่ส่วนใหญ่เป็นชุดพิเศษตีลาถ้วย
เอ่อส่วนมากจะเป็นกวางตีคัดผ่านแล้วก็ล่าถ้วยเรียบร้อยแล้วก็ เอามาลงถังครับ ชุดต้นปีนี่พิเศษอยู่แต่มีบันักอีเนาะ
พิเศษนี้มันนัก นี่ อันนี้อันนี้ปนผักอันนี้นี่สอบขาบล็อก มีเฮ็ดขึ้นเลยนะ ยาวเลย โอ้มานี่นี่ละ โอ้มานี่หลอกขาบอะ เดี๋ยวขึ้นมาดูโอ้ลักหลอกขาบหูเรื่องครับสมบูรณ์ก่อน นี่นะ โอ้มานี่ใจได้อยู่
เขาเขาจะพูดได้ไดว่า มัน มันจะขึ้นมากินอ้อยโดยซอกกินโดยอัตโนมัติครับวันที่มันพร้อมจะขึ้นมากินครับ
อ่าใช่ถ้ามันถ้ามันพ่อมันมันจะมันมันจะไอ
บายูพงแล้ว
อ่ามันจะบอยู่โค้งแล้วมันจะมันจะเดินขึ้นมาแล้วเขาอ้อยวาง
อ้อยวางแล้วมันจะกินโดยอัตโนมัติครับเนาะ
อ่าครับแล้วมันจะบลงไปแหมเดี๋ยวมันพ่อม
ถ้าลงไปก็ฮือมันลงไป
อ่าครับลงไปปล่อยให้ลงไป
แล้วก็ ลงไปลงไป ถ้ามันหมดลงไปแล้วคือว่ามันพร้อมขึ้นจะมากินอ้อยและพร้อมจะโจรครับ
แม่นแม่นพร้อมพร้อมขึ้นกินอ้อยละครับ แล้วเสียงมันจะใสเลย
เนาะ เสียงมันจะโอ้โห
อันนี้เสียงเสียงมันหมายถึงความพักตัวเสียงเนี้ย
อ่ะ อ่ะเหมือนกรงเท่าครับเนาะ
อ่าใช่ใช่มันจะอ่อน มันนี่สองห้า สองห้าหกศูนย์แต่หน้าดีนะ
หน้างามหน้างามนี่กวางหน้างาม
สองห้าหกศูนย์ปื้นใช่ได้แต่เขาซ่อมหน่อย เดี๋ยวพอมันพอมันหนึ่งก็ไอ มัน
ปกตินี่โพงรู้มันเป็นอย่างเนาะถ้ามันเป็น
ถ้ามันเป็นอีแล้วมันจะมุ่นโพงมันคนเดียวครับพอมันแข็งเสร็จมันจะมุ่นลงดินของมันคนเดียว
อืม
มุ่นมุ่นไปพักตัวในดินแล้วพอถึงเวลาพ่อมันจะขึ้นมา
ถ้าเป็นนี่นี่ปล่อยตามตามใจมันเลยเนาะ
แม่นครับ เนี่ยอย่างตัวนี้มันมุ่นอ่ะนะฮะ เนื้อ
อ๋อครับ
เออครับพงพอมันพอมันแข็งเต็มพอมันหลอกคาบเนาะแล้วก็เก็บปีเก็บอย่างเรียบร้อยมันแข็งเต็มที่มันก็จะควัดควัดควัดแล้วก็ มุ่นเข้าไปอยู่ในดินละ
มันแต่ติกวางหนีน้ำก็แยกอะมุด
แย่ครับ
มันแต่ก็ออกมาหนีน้ำมาได้
<laughs> แม่น
ธรรมชาติ เยอะมากครับนี่คลังแสงครับ
ตัวนี้ก็หลอกคาบเนาะ มานี่กองมานี่ใครจะกี่โมงไหม วันนี้ได้ไปคุดได้นอนไอ้นั่นมาตีไอ้ หลังบ้านปัดท่อ อ๋อเขาปื้น
ปืนเจ็บ
วันนี้เอาเรื่องเนอ วันนี้กองกี่โมงครับได้หลังบ้านสวนลำไยไปได้นอนมา
ได้หนอนนะเอามาเลี้ยง
เออได้นอนไปคุยทางไอ้ไปคุยไอ้ใบลำไยแล้วมันหนอนมันขึ้นมาอยู่บนดินผมก็เลยเก็บหนอนมันมา
น่าจะเป็นเจี้ยที่เขาปล่อยหลังบ้านก่อน
แม่นนะหน้ากองปลา เป็นกองเพาะเขานะแต่ว่าน่าจะ
ปล่อยปลา
อืมมันแม่มันน่าจะไปใครอ่ะ วันนี้สองสองสี่ วันนี้ตกหน่อยเออวันนี้ปืนเจ็บขนาดหรอ
เจ็บมาก
เนาะวันนี้พอได้สี่ท่าจะมาธรรมดาเพราะ
หลุนอกโล่งอะ
เออเอออันนี้หลุดอกโลกเนาะ ดูจะเป็นกงกี้นี่เหรอเขียนเขียนติดนี่เลยฝาไม่ใช่พิษนะฮะ อันนี้ไอ้บุญรอด เก็บจากสวนลำไยนะเขียนติดเนี่ย
<laughs> มีโลบุ้งครับ
ปืนเจ็บปืนเจ็บมานี่นี่ อ่า
อันนี้เรามาชมกวางที่อยู่ในออมเนาะ
ครับ
แต่กวางที่พร้อมจนก็มีเนาะ
พร้อมจนพร้อมจนกับนี้ครับแต่ไม่ได้เปลี่ยนห้อยมันเกิดนี่นะ
เออ
ลงไปอ่ะมันจะเห็นทรง เห็นทรงเลยเนี่ยกวางเขาจะออกมาทรงไหนเนี่ย
ครับดูเขาปื้นนะครับใสๆนั่นปัจจัยนะครับ
อ่าแม่น
นี่ครับ
ดำๆนะครับคือเงาเขา
อยากเห็นทรงครับดำๆนั่นคือเงาเขาครับ ที่ใสๆนั่นคืออ่าเป็นเปลือกนอกมันนะครับ
ครับ
นี่
บางทีเป็นแด้นี่มันมันอาจจะบางงามนะครับ แต่ถ้าถ้ามันเริ่มเห็นเงาเขาอย่างมันมันจะชัดแล้วว่างามบางงามเนี่ยฮะเนี่ย
แสดงตัวนี้กว้างอยู่ครับ
กวางตวง
กว้างครับ ตวง
ดูเงาเขานะครับ
กว้างปืนตวงยังแย่เจ็บนะ
เจ็บกะ
ผมว่านะ
เป็นตวงตัวนี้ตวง
นี่ เนี่ยครับ เก็ตความ
แต่ตอนเป็นแด้นี่วัดอย่างบ่ค่อยได้
ครับเก็ตความรู้เล็กๆน้อยๆครับผมพยายามทำคลิปทำ YouTube ให้ท่านผู้ชมที่ฮักกวางผมกวางได้ดูนะครับ อันนี้สายพิเศษอยู่ล่างไงก่อนเจ๊ก้า
ไหน
นี่
ใช่ชุดชุด
ชุดพิเศษเนาะ
ชุดพิเศษอ่า
ดูแลพิเศษเลย
อันนี้ชุดพิเศษเลย
ครั้งแสงนี่โอ้ แอร์นี่ตลอด
เนี่ยตลอด นี่ ตัวนี้
หน้าหนาวนี่บะเปิดเนาะ
ยาว เดี๋ยวให้ดูตัวนี้ ตัว มา
อันนี้คืออุปกรณ์ทำโพรงเทียมนะครับ <laughs> ใช่ไหมเดี๋ยวก็ผมนะครับนี่
ซากโคกเลย
อุปกรณ์ทำโพรงเทียมนะครับนี่ ตาข้างก็เยอะน่าจะตอกตอกเอาเหมือนกัน <laughs> ผมต้องพี่ถีถันครับนี่ครับ
นี่เดี๋ยวเพิ่งดูว่าที่ปอพันธุ์เลย
ว่าที่พ่อพันธุ์ครับ หืม
ฮะ
คู่คู่เนาะ
ถึงก็คือ พักตัวอยู่
อันนี้กวางอินโดครับ
บอก
เออ
อันนี้ไทยครับ
ไทยครับกวางไทยนะครับท่านผู้ชมครับโคตรยาวเลย
ดูแชง
นี่ครับขอด้านข้างนี่ครับ ขอวัดได้ก่อน
ได้แชกมหาศาลนะ
เช็คงามนะครับ
แชกงาม แต่หัวมันไปยกถ้าหัวยกนี่ได้ไปประกวดปะนะ
ครับหัวประยก อ่าถ้าหัวยกได้ไปประกวดครับ
มาที่สองหกปลายครับ
สองหก หกอะไรครับ
สองหกยาวยาว
หกเจ็ด หกเจ็ดอ่ะ
สองหกเลยยาวขนาดนั้นเลย สองหกนะ เออไปถึงหกเจ็ด
เออหก
สองหกหกสาม
ในหกสามหกสี่ แต่มันตัวไส้เลขครับเนาะมันเลยมาถึงเนาะ
ครับ
ฮะใกล้เคียงนะ
ถ้าวัดตรงนะ
นั่นหกห้าวันนั้น
หกห้าครับ
หกห้าครับ
หกห้า
โอ้ยาวครับ
ยาว
เป็นกวางงามครับทรงงาม
สองหกหกห้า สองหก
สองหกครับ
ยาวขนาด
นี่ ยาวมาก
สองหกสอง สองหกหกห้า หรอ
เอ๊ะ เขาก่อนผมมาฝากนี่ตัวทรงประมาณนี้นะ
ยาวเหรอแต่มันใหญ่เนาะแต่แล้วนะ
ยาวแต่ใบใหญ่
อ่า
น่าจะอยู่ประค้างแสงนอก
<laughs> มันอยู่ที่แม่ด้วยถ้าเป็นสายปลานะ
สายปลาอยู่ที่แม่ครับสายยังบันนิ่งครับต้องกี่ปีขึ้นครับสามปี
ถ้ามันมันนิ่งเออ ยังมันนิ่ง มันแล้วแต่มันแล้วแต่เขาได้ได้ปอกกับแม่พันธุ์นิ่งขนาดไหนครับ
แล้วแต่แม่
ถ้าปอนิ่งแม่นิ่งก็ปีเดียวก็ได้เลยแต่
นี่เดี๋ยวอืมต้องสอบ
แต่ถ้า
ต้องถ้าแม่บันนิ่งปอห้ามมากรอบเลยตัวนี้นะ
อ่า <laughs>
อ๋อมีออก
แต่สายพิเศษเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นแด้อยู่
สายพิเศษไปหมดแล้ว
อืมเป็นแด้อยู่
นี่ครับสายพิเศษไปหมดแล้วครับ นี่ครับสายพิเศษจะเป็นโซนนี่ครับ นี่สายนี่สายร้องร้องมาเจว่าร้องบักเก่งนะ ร้องอาจจะเก่งเลยพิเศษกว่านี้ครับ
น้องแม่นแม่นครับ นี่เป็น
เนี่ยครับใกล้ถึงหน้ากวางครับชีวิตวนเวียนอยู่กับกวางครับตลอดประมาณสี่เดือนเนาะ
ครับประมาณสามสี่เดือน
สามสี่เดือนครับ
แต่เนี่ยแต่วันนี้เขาจองหมดแล้วนะ
นั่น นะครับเป็นแด้ก็มีคนจองนะครับ
เป็นเขาจองหมดละ
อ่าตัวเมีย
อืมตัวแม่ฮะ
โอ้ใหญ่
ดูหัวนะ
หัวกลมครับ
ตัวตัวมันจำเป็นต้องใหญ่เนาะแต่ว่า สังเกต
ครับหัวกลม
โหนก
โหนกใหญ่
ครับ
นะครับ
ลำตัว ยาวฮะ
นะครับมันแต่นกปลอมก็มีเนาะขายใน Lazada เนาะ <laughs> แม่ตัวใบใหญ่ก็ผสมพันธุ์ได้ครับให้ลูกเหมือนกันครับ
ใจถูกเหมือนกัน
นี่ครับ
เนี่ย
แม่ตัวเล็กแม่ตัวใหญ่ให้ลูกเหมือนกันครับ
แต่ลำตัวมันจะยาวเนาะ
แต่ว่า
สมส่วนเลย
แต่ว่าแม่งามให้ลูกงามครับเนาะ
ตัวมันจะยาว
นะครับ แม่งามให้ลูกงาม
หัวโหนกกลม
นกกลม
เนี่ย หัว เขาเป็น รูปตัวยูอะแต่เป็นตัววีอะถ้าตัววีนี่
อืม ถ้าตัววีนี่
มันมันนิ่งเห็นเขาบอกนะมันมันนิ่ง
บันนิ่งสายยังมันนิ่ง
ครับ แต่จะเป็นแม่ดำเนาะแต่ตัวยาวกลม เนี่ย แม่นี่มันจำเป็นต้องใหญ่ครับ
ถ้าไป สอบตัวผมตามหมายธรรมชาตินี่เยอะเลยชัยภูมินะครับสูงเนี่ย
อืม
<laughs> เยอะมากแต่เขาเมื่อเอาไปกำแล้ว
เขาเพิ่งออกเนาะลักออกเอา
<laughs> เขาเมื่อออกครับ
ลักออก แต่ส่วนใหญ่มันจะโดนผสมมาแหละ ของปลานะขึ้นมาเซ็ตมัน
มันมีลงของเขาเนาะยังเอาไปตั้งลงใดก็ได้กวางงามลงนั่น
จะโดนผสม แม่นแม่นลงนั่น
เขาจะห่วงลงเลยนะ
ครับไอ้มดดำ
จือมดดำครับเนาะตัวนี้ เร็วครับนี่
เดี๋ยวไปสนาม วันอาทิตย์นี้
วันอาทิตย์นี้เจอกันครับตัวนี้ครับ
อาทิตย์เจอกัน
นี่เดี๋ยวผมไปถ่ายทำให้ดูครับวันอาทิตย์นี้
นี่มีประกบแน่นอนนะประกบมีกู้แน่นอน
คนหลายครับได้อยู่กะ
บปอหลายครับบถึงสิบเก้าคนลงลง
โล่งๆ อ่า
เนาะเดี๋ยวว่า เนี่ย
หวังต้นฤดูครับ
ตีนเทพตัวนี้ ดอกสเต็ปเทพตัวนี้ ตีนไว้ขนาดผมเลยห้องมันไอ้มดดำ
เอาต้องมันฝึกมันก็ครับ
คามนัก แม่นครับต้องลงกร
ต้องลงกรมันฝึกเนาะ
กุเรียน ครับ
ถ้าบ่ฝึกมันก็จะสึงอยู่หั่น
สึงแม่นจะเดินก้อนจ้าครับ
คนออกกำลังกายเนาะ
มานี่เร็วพิเศษเลย
กวางเลี้ยวนี่หัวตึ้งอยู่หนึ่งเนาะ
เออ ตัวเต้ากันนี่มันต้องอ่านได้นี่พะนะวานี่นะ ไม่เร็วเร็วขนาดอะ ยางเร็ว
แต่เอาไปวิ่งกวางนี่น่าจะได้
เร็ว
สองหกชนสองเจ็ดบอกนี้ มา สองห้า หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามปีด
มานี่กินสามหัวแล้วนะ
สองห้า สองเจ็ดเอา
ดอก วันนั้นวันนั้นจนก็ได้สามคามเพราะบานี่มันใหม่อยู่
อันนี้กวางกวางทรงออกในตัวไส้ครับเนาะ
ครับต้องออกตัวไส้
นี่กวางทรงออกตัวไส้
ตัวคอนี่พันสามไฟละ แต่กองตัวไส้นี่เอ่อพันไฟเดียวอยู่ โอเคดอกเรียบร้อยละ ขามเนี่ย
เงียงเป็นแงบเงียงเป็นแงบอ่ะ
อ่าเหมือนเหมือนตะเกียเนี่ยยังตะเกียเนาะ
แงบปีกแงบปีก
เรียบร้อย อยู่เดียวมันนะเนี่ยเนาะ
คำสอดเขาดีเลย
คนละแห้งกันเนาะ
อืม
เอาคนละยังนี่
ไหวแล้ว
ตัวหนึ่งสอดตาตลอดเรียบร้อยเนาะไปยังตัวตะเกีย
เรียบร้อยครับเจ้า
เหมือนกับตัวเกีย
นะครับจะได้เดี๋ยวผมขอตัวกลับก่อนนะครับวันนี้ได้ความรู้มากมายจากอาชีพนะครับนักเพาะกวางอ่ะ อาจเก่งมากๆเลยครับผมก็อาศัยไอเปิดมา จะหลายปีอะแต่ปีนี้ขอเยอะๆหน่อยนะครับสำหรับวันนี้ครับกราบสวัสดีครับอาชีพกราบสวัสดีครับ
โอเคครับผม ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> ก่อนมาแอลไม้เนาะครับผม
ครับกลับมาแอลไหม
สวัสดีครับ